The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกนะครับ ทุกๆวันอังคารนะฮะ บ่ายสามโมงนิดๆโดยประมาณกับรายการ The Practical Life นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ สงกรานต์ เอ่อ ได้ไปพักผ่อน ไปเที่ยว ไปชาร์จพลังงานที่ไหนกันมาบ้างนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับสิ่งดีๆนะครับ หลังจากสงกรานต์มาแล้วก็แล้วกันนะครับ เพราะปีใหม่ไทยนะ ผมก็ขออนุญาตอวยพรให้ทุกคนได้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะครับ สำหรับรายการของเรานะครับ ในวันนี้นะฮะ สามารถรับชมรับฟังได้ช่องทางออนไลน์ได้เช่นเคยนะครับ ก็ไปได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ วิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก นะฮะ หรือว่าจะฟังผ่านวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก ก็ได้เช่นกันนะครับ ในช่วงแรกของรายการเนี่ย ก็ขอหยิบยกทฤษฎีบางสิ่งบางอย่างสักอันหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ ก็มันเนื่องมาจากว่ามีน้องๆบางท่านนะครับ ก็พยายามหาจุดเปลี่ยนของชีวิต อยากจะก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเอง แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ใน comfort zone หรือเปล่า หรือไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาที่ทำให้ออกจาก comfort zone ไม่ได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ขอหยิบยกทฤษฎีอันหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็คือทฤษฎีกบต้มนะฮะ หรือว่า The Boiled Frog Theory นะครับ ก็คือจริงๆมันเป็นการยกอุปมาอุปไมยนะ ถ้าพูดถึงทฤษฎีเจ้าตัวนี้เนี่ย เราคงเคยได้ยินกันมาเยอะแล้วแหละนะครับ ก็คือมันเป็นเรื่องเล่าที่มีการเปรียบเทียบเปรียบเลยนะครับ ว่าถ้าเราเอากบเนี่ยไปใส่ในหม้อนะครับ แล้วค่อยๆต้มอุณหภูมิในหม้อเนี่ย ถ้าเกิดว่าอุณหภูมินะครับ จากเดิมเนี่ยเป็นอุณหภูมิปกติก่อน พอเราค่อยๆเพิ่มความร้อนเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย กบยังไม่ค่อยรู้สึกตัวในตอนแรกนะครับ กบจะไม่ได้กระโดดหนีออกจากหม้อใบนั้นนะครับ แต่พอมารู้ตัวอีกทีก็คือว่าหนีไม่ทันละ เพราะว่าน้ำมันเดือด แล้วก็ทำให้กบเนี่ยถูกต้มสุกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ อย่าไปเอาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มาโจมตีก็แล้วกัน มันเป็นการอุปมาอุปไมย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ กบมันอาจจะกระโดดไปก่อนแล้วก็ได้ เพียงแต่ว่าการหยิบยกทฤษฎีนี้ขึ้นมากำลังจะเปรียบเทียบให้เราเห็นว่าคนเราเนี่ยบางทีอ่ะเราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ เราอาจจะทนกับปัญหามานาน แล้วชินชากับมัน ก็เลยไม่อยากหรือเลยไม่กล้าเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ ดังนั้นเรื่องเล่าเรื่องนี้มันเป็นทฤษฎีที่มันมีการหยิบยกพูดเสมอในวันที่คนเราเนี่ย อยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้ หรือคนเราเนี่ยไม่อยากเปลี่ยนแปลง แล้วจุดจบมันอาจจะเป็นเหมือนกบที่ถูกต้มจนสุกเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไหนๆก็พูดถึงเรื่องของทฤษฎีนี้กันแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะให้เราเนี่ยลองมาประเมินตัวเองดีกว่าว่าเราเป็นโรค หรือเราเข้าข่ายอยู่ในทฤษฎีถูกต้มอยู่หรือเปล่า เป็นกบที่ถูกต้มโดยที่อุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆโดยเราไม่รู้ตัวหรือเปล่านะครับ หลักการและเหตุผลก็คือว่าผมอยากให้เราเนี่ยได้ลองมาประเมินตัวเองดูดีกว่านะครับว่าที่ที่ที่เราทำงานอยู่ หรือชีวิตที่เรามีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้เนี่ย เรากำลังถูกสังคม สิ่งแวดล้อม คนรอบตัว หล่อหลอมทำให้เราเนี่ย เอ่อ ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ซึ่งหลักการประเมินง่ายๆนะครับ ผมก็มีอยู่ประมาณสักสิบด้าน ให้เราลองประเมินตัวเองดูก็แล้วกันนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ เราไปกันเลยนะครับกับข้อแรกนะฮะ ข้อแรกเนี่ยก็คือ เอ่อ เราเรียกว่าเราจับสัญญาณการเปลี่ยนแปลงได้ไหมนะครับ เช่นในสภาพชีวิตที่เราดำเนินอยู่ อย่างในที่ทำงานก็แล้วกัน สิ่งแวดล้อมถ้ามันมีอะไรเล็กน้อยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เราสังเกตเห็นหรือเปล่านะครับ สถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยที่เกิดขึ้น เราเห็นไหม อ่ะ อย่างยกตัวอย่างให้ง่ายนะครับ เช่นในที่ทำงานเนี่ย เอ่อ มันเริ่มมี เอ่อ จำนวนคนที่ออกไปทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ไหม บางคนไม่สนใจเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครลาออกไปก็ไม่ได้แคร์ คนออกไปเยอะอาจจะไม่สนใจเลยด้วยซ้ำ แต่เนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนภัยว่า เอ๊ะ ทำไมคนถึงลาออกไป คนลาออกเองหรือว่าคนถูกให้ออก มันมีประเด็นที่มันต้องคิดต่อเหมือนกันนะครับ เพราะวันข้างหน้าคนที่จะโดนให้ออกอาจจะเป็นเราก็ได้นะครับ อันนี้ข้อแรก เราสามารถจับการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานหรือในชีวิตรอบตัวได้หรือเปล่านะครับ ข้อที่สอง เรากำลังทนอยู่กับสิ่งที่เราไม่พอใจ กับสิ่งที่มันไม่ใช่ หรือกับสิ่งที่ไม่ชอบอยู่หรือเปล่า คือข้อนี้มันดูเหมือน เหมือนตอบได้ไม่ยากนะครับ แต่ความซับซ้อนมันอยู่ตรงนี้ครับว่า หลายคนรู้ว่าไม่ชอบ รู้ว่าไม่ใช่ในตอนแรก แต่พอใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งที่ไม่ใช่ มาสักพักหนึ่ง มันเกิดภูมิต้านทาน มันทนได้เว้ย ทนกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ทนกับสิ่งที่ไม่ชอบ ทนอยู่กับปัญหาได้ แล้วก็เลย เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติไป อันนี้แหละความ ความน่ากลัวตรงที่ว่าถ้าเราอยู่ใน สถานการณ์ที่มันมีปัญหา แต่เราทนอยู่ได้ อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน เราก็อาจจะกลายเป็นกบที่กำลังอยู่ในน้ำเดือดอยู่ก็ได้นะ เพราะปัญหามันไม่ได้หายไปไง แต่เราอยู่กับปัญหาจนมันชินชาไปแล้วนะครับ ซึ่งมันลามมาสู่ในข้อที่สามก็คือ มองอุปสรรค มองปัญหาเป็นเรื่องปกติไป มองเป็นเรื่องธรรมดาไปนะครับ หลายคนนะครับ ทำงานเจอปัญหาเจออุปสรรคไม่พอใจ แต่อยู่ไปนานๆมันดันทนได้ มันดันมองว่าที่ไหนก็ ก็มีปัญหา ปัญหาเป็นเรื่องปกตินะ ใช่ปัญหามันเป็นเรื่องปกติ แต่มันผิดปกติมาก ถ้าเรามองปัญหานั้นไม่โดยไม่แก้ปัญหา และก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับ ทั้งๆที่ปัญหาเหล่านั้นอาจจะเป็นเรื่องที่มันอันตรายกับตัวเรา อันตรายกับหน่วยงานเรา หรืออันตรายกับองค์กรเราก็ได้ มัน มันทำให้เรามองเห็นสิ่งที่มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ แต่เรามองว่าช่างมันเถอะ อย่างเงี้ย เหมือนขับมอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกอะ แล้วมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งอยู่อะ ความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ เนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้ว เพราะไม่มีหมวกกันน็อกให้ใส่ใช่ไหม สมมุติเราขับมอเตอร์ไซค์ ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่มีหมวกกันน็อก อันเนี้ยเสี่ยงอยู่แล้ว แต่เรามองว่าช่างมันเถอะ มันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ เป็นไหมสถานการณ์แบบนี้นะครับ ข้อที่สี่ อ่า เขาเรียกว่าเราเป็นคนฝืน หรือเรียกว่าต่อต้านการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ เราอาจจะรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น แล้วก็การเปลี่ยนแปลงมันก็คงไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีไปกว่าเดิมมากกว่านี้ อันเนี้ยเรารู้สึกอย่างนี้อยู่หรือเปล่า อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะ แต่ก็เข้าใจได้ เราอาจจะเคยพยายามเปลี่ยนแปลงบางอย่างมาก่อน แต่แหม พอมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันไม่ ไม่ได้ผลลัพธ์ หรือทำไปแล้วมันไม่ได้ผลดีอย่างเงี้ย มันก็อาจจะท้อ แล้วมันก็อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยไปทำไม ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนี้ดีกว่า มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราเป็นกบอยู่ในหม้อต้มนั่นแหละ คือเราไม่พยายามที่จะกระโดดออกมาตั้งแต่เรารู้สึกว่ามันเริ่มร้อน แต่เราปล่อยให้เราแช่อยู่ในน้ำในหม้อนั้นน่ะ ทั้งๆที่อุณหภูมิมันเริ่มร้อนแล้วนะ แต่เราหวังใจว่าเดี๋ยวมันจะมีใครสักคนมาช่วยหยิบเราออกจากหม้อนั่นเอง เนี่ยอาการตรงนี้แหละ ผมว่าทุกคนเนี่ยอยากจะ อยากจะเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ แต่ไม่อยากจะเปลี่ยนด้วยตัวเอง มันก็เลยมีอาการที่เราเรียกว่าต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง แต่ระวังนะ ให้คนอื่นมาช่วยเรานะครับ แต่ชีวิตจริงมัน มันไม่ได้มีโอกาสแบบนั้นนะนะฮะ ที่ จะมีคนดีๆมาหยิบยกหรือมาช่วยเหลือเราได้ตลอดนะครับ ประการที่ห้าในเรื่องของ lack of urgency ก็คือเราเนี่ยไม่เห็นสถานการณ์อะไรเนี่ยบางทีมันเรื่องมันเร่งด่วนนะสถานการณ์เนี่ยไม่ไม่ได้มีแรงที่มันจะกระเฮี้ยนกระหือในการปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงรับมือกับสถานการณ์นั้นๆ คืออะไรมาก็ปล่อยมัน แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเวลาจะช่วย เดี๋ยวคนอื่นจะช่วยอย่างเงี้ย นี่นี่คือปัญหาเหมือนกันนะ ก็ไม่ต่างอะไรกับที่ผมเพิ่งยกตัวอย่างไปนั่นแหละ ก็รอคอยคนอื่นมาจัดการไงนะ ก็เลยไม่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำตัวข้อที่หกนะทำตัวมองปัญหาแบบไม่ได้เป็นปัญหา มันมีปัญหา แต่มองว่ามันไม่มีปัญหา อันนี้ก็เข้าข่ายหลอกตัวเองเล็กๆเนาะ แล้วก็แน่นอนผลักภาระอยู่ในข้อนี้เหมือนกันนะ ปัญหาเนี่ยมองว่าไม่ไม่ใช่ปัญหาของเราอีก เป็นปัญหาของคนอื่นอีก มีความซับซ้อนเข้ามาอีก เราเป็นแบบนี้ไหมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามองในศักยภาพของมนุษย์ทุกคนนะ ผมว่าเราอะรับรู้ได้นะ ว่าปัญหาเนี่ยมันมันคืออะไร เรารับรู้ได้ด้วยว่าระดับของปัญหาเนี่ยมันหนักหนาสาหัสแค่ไหน แต่หลายคนเนี่ยมันผ่าน stage นี้ไปแล้วไง stage ของการยอมรับข้อเท็จจริงพอเราเจอแล้วเราแก้ไม่ได้ เราเจอคนนู้นคนนี้กระทำทำให้เราเสียหายเสียอกเสียใจวิตกกังวลสารพัดจนเราหลงลืมข้อเท็จจริงไป หลายคนเลยต้องอยู่กับท่ามกลาง สิ่งที่หยิบยกมาเป็นข้ออ้าง เอาตัวรอดไปวันๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่เจ็ดนะฮะก็คือเรื่องของการขาดความมีเหตุมีผลในตัวเราเองนะครับ มันก็ลามมาจากเรื่องที่เราบอกว่าการมองปัญหานั่นแหละ พอเราขาดการมีเหตุมีผล มันอาจจะมาจากจุดเริ่มต้นซึ่งเราเราพยายามมีเหตุมีผลแล้ว แต่มันไม่สามารถหาเหตุผลที่ดีในการแก้ปัญหา หรืออุปสรรคที่เราเจอได้นะครับ จนกลายเป็นว่าเราก็เลยสร้างเหตุผลมาแทน ไม่หาแล้วนะ ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเกิดจากอะไร แต่สร้างเหตุผลมาตอบคำถามนั้นเลย เช่น วันนี้ชีวิตของเราเนี่ยมันดีขึ้นไม่ได้เราก็ไม่ยอมหาเหตุผลละว่าข้อเท็จจริงคืออะไร ซึ่งจริงมันอาจจะมาจากตัวเราเองเกินครึ่งนะ แต่ไม่อยากจะไปมุมนั้น ก็เลยสร้างเหตุผลขึ้นมาเลยว่ามันเป็นเพราะเจ้านาย มันเป็นเพราะเพื่อนร่วมงาน มันเป็นเพราะบริษัท มันเป็นเพราะคนนู้นคนนี้ ทำให้ตัวเองได้รับความชอบธรรมว่ากลายเป็นเหยื่อนั่นเองนะครับ แล้วก็ประเด็นที่เก้าก็คือขาดวิสัยทัศน์ ขาดมุมมองที่ดี โดยเฉพาะกับเรื่องอนาคตของตัวเองนะครับ คือมันก็เป็นเรื่องที่ก็ก็น่าเสียดายนะ ที่ผมเห็น น้องๆนะครับ หลายๆคนที่มีความสามารถ เป็นคนเก่งเลยทีเดียว แต่ว่า อาจจะเป๋นะครับ โดน กระหน่ำ อ่า ชีวิตมันทุกคนก็ไม่ได้ชีวิตสบายเนาะ บางคนเจอชีวิตที่มันเจอของยากๆมาเยอะ แล้วพอเจอยากๆมากๆ มัน มันไม่ไหวนะครับ ก็เลยมีแต่ ภาพที่มันไม่ดี ภาพที่มันเป็นลบเกิดขึ้นเสมอ เวลาเจอสถานการณ์อะไรที่เข้ามาอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่จะตีความว่ามันต้องแย่แน่เลยอย่างเงี้ย เช่น สมมุติมีการเปลี่ยนแปลงในองค์กร ก็ จะตีโพยตีพายเลย เดี๋ยวต้องออกแน่เลย เดี๋ยวมันต้องมีคนถูกไล่ออก เดี๋ยวเราจะต้องโดน โดนย้าย เดี๋ยวเราจะต้องโดนยุบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งที่คิด อ่า มันอาจจะเป็นจริงก็ได้ แต่มันยังไม่จำเป็นต้องคิดตอนนี้ก็ได้ แล้วเราจะคิดลบไปเพื่ออะไร ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง เรื่องที่สำคัญประเด็นที่เก้า แล้วประเด็นที่สิบก็คือ ไม่มีการ เอ่อ ประเมิน แล้วก็ รีเฟล็ก สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวัน คือข้อนี้มัน มันประมาณนี้นะ ก็คือว่า ทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวัน เราก็ต้องเก็บมันมาสะท้อนดูนะ ว่าเรื่องนี้ มันเกี่ยวกับเรามากน้อยแค่ไหน เรื่องนี้มันสำคัญกับเรามากน้อยแค่ไหน หลายครั้งเนี่ยมันมีกิจกรรมที่ทำให้เราสามารถ เอ่อ จัดการความคิดที่มันเป็นลบๆออกไปได้ แล้วมันทำให้เราเนี่ยมองในมุมที่เป็นบวกได้ง่ายยิ่งขึ้น ก็คือหลักการทำ journaling นะครับ ในแต่ละวันเรากลับมาเราเจอเรื่องราวต่างๆไม่ดีมากมาย ถ้าเรากลับมาเอาเรื่องเหล่านั้นมาสะท้อนความคิดดูสิ มาดูสิว่า ก่อนเราจะนอนเนี่ย สักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยลองเขียนมันออกมาดูซิว่าเรื่องนี้ที่เราเจอคนที่เขาพูดไม่ดีกับเรา สถานการณ์ที่เรากำลังเจอ มันมีผลจริงๆกับเราอย่างไร บางทีเราจะเจอว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับเราเลยนะครับ แต่มันดันมีผลกับความรู้สึกณตอนที่เราได้ยินตอนนั้น มันก็เลยทำให้เรากังวล มันก็เลยทำให้เราไม่สบายใจ หรือมันอาจจะทำให้เราเสียใจก็ได้ ถ้าเรากลับมาเขียนมันดูดีๆ แล้วพิจารณาเชื่อมโยงดูซิว่ามันมีตรงไหนที่เราจะต้อง รับมือไว้ก่อน ป้องกันไว้ก่อน พวกนี้มันก็จะแก้ได้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น หลักการนะ สิบ ข้อนี้ผมว่า ส่วนมากคำตอบอ่ะ มัน มัน ถ้า ถ้าเราเจอก็คือใช่ ถ้ามีจำนวนคำว่าใช่ใน สิบ ข้อนี้ค่อนข้างเยอะ นั่นก็หมายความว่า เอ้ย เราก็เข้าข่ายนะ กำลังเป็นกบ ต้มอยู่นะครับ ถ้าพูดง่ายๆคือติดอยู่ในคอมฟอร์ตโซนของตัวเองเยอะเกินไปแล้วนะครับ ดังนั้น ถ้าเราประเมินตัวเองได้นะ แบบไม่หลอกตัวเอง มันก็พอจะเป็นทิศทางให้เราเห็นได้แล้วล่ะว่า เราหนักแค่ไหน เราเป็นคนไม่กล้าเปลี่ยนแปลงเบอร์ไหนนะครับ ก็อยากจะชี้เชิญแล้วก็ชี้ชวนนะครับว่าการประเมินตัวเองแบบนี้มันอาจจะทำร้ายจิตใจบ้าง แต่ยังไงก็ควรต้องทำ เพราะว่าไม่มีใครทำให้ชีวิตเราดีได้ ไปกว่านี้นอกจากตัวเราเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสร้างตัวเอง หาหนทางให้กับตัวเอง เพื่อจะได้เป็นเวอร์ชันใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับ นี่ก็เป็นช่วงแรกนะฮะที่นำมาฝากกัน เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในช่วงที่สองของรายการนะครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก